Honda Civic Type-R งบประมาณ 3 ล้านมาถึงที่ Motion Garage นะผมเดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนของแต่งนะผมให้จัดเต็มแบบจัดเต็มห้องเครื่องเลยนะผมนี่ตั้งแต่กรองอากาศนะผมรวมไปถึงท่อเทอร์โบ inlet ถังพักน้ำเจ้าตัว intake manifold แผงหม้อน้ำอินเตอร์นะครับผมรวมไปถึงนี่ช่วงล่างก็จะเป็นพวกโช้ค KWV3 ล้อ BBS ID นะผมรวมถึงชุดเบรกด้วยนะผม Brembo Pista แล้วก็มีพวกท่อด้วยที่เป็นของ APEXi N1 X Evo Extreme นะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนจบงานเนี่ยคันนี้จะได้แรงม้าเท่าไหร่มันจะหล่อขนาดไหน fitment จะเป๊ะขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ห้องเครื่องจะหล่อกว่าเดิมขนาดไหนไปดูกันครับ วันนี้ก็ 6:04 นะผมจะจบวันแรกของเจ้า CTR คันนี้แล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้างนะครับผมเฮ้ยพี่ขอเวลาหน่อย
โอเคครับ
พี่ติดตั้งอะไรเสร็จแล้วบ้าง
วันนี้เหรอครับ
ครับ
วันนี้วันแรกก็ใส่คอยดีครับ
intake manifold ของ Pracworks เนาะ
ใช่ ก็เหลือพวกเดินท่อ vacuum ต่างๆ
เดินท่อ vacuum มาโอเค
ใช่ครับต้องแก้ท่อ vacuum แล้วก็
แล้วก็
กำลังติดตั้งถังพักน้ำ
ถังพักน้ำมิชิโมโต้
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีนี่
นี่อะไรไหนใส่อะไร ตะแกรงกันหินของ R Plus ซ้ายขวาใส่เรียบร้อยโอเค
ใช่ครับ แล้วก็จะมีท่อไอเสีย
ถ้อยเสีย Apexi เฮ้ยก่อนถ้อยเสียขอโชว์นี่ก่อน downpipe พี่เรียบร้อยแล้ว RV6 เหลือแค่เสียบเซ็นเซอร์ตัวบนจบแล้ว
เดี๋ยว ไปนี่พี่ ใช่ครับ
แล้วก็ท่อพี่ใส่เสร็จแล้วเหรอ
ท่อใส่เสร็จหมดแล้วครับ
โอเวอร์ขอดูได้ขอดูได้ปะขอดูได้ปะ เทจาดนี่ก็ตั้งแต่ downpipe แล้วก็มานี่ front pipe ของ Apexi ละ
นะครับ นี่แล้วก็มี
เฮ้ยแท่นเครื่องตัวล่าง
การกระชากใช่ตัวล่าง
แท่นเครื่องตัวล่างเรียบร้อย
ใส่เรียบร้อย
โอ้ไม่ก็ได้ใส่หลายชิ้นอยู่นะเนี่ยอันนี้
แล้วก็ท่อ
ท่อ
เต็มระบบ
เรียบร้อยปากหนึ่งเต็มระบบพี่ได้ฟังเสียงยังมีโคสตาร์
ยังครับตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าพี่รื้อคอยดีไว้
ยังเหรอ อ๋อ หรือคอยดีไว้โอเคพรุ่งนี้น่าจะได้สตาร์ทแล้วมั้งได้ยินเสียงครั้งแรก
ใช่ครับ พรุ่งนี้น่าจะสตาร์ทครับ
โอเคจัดไปครับพี่ตีฝากด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอัปเดตงานวันแรกของ Motion Garage กับเจ้า CTR สี Boost Blue คันนี้นะครับผม เอานี่ก็วันที่2นะครับผมกับเจ้า CTR สี Boost Blue นะครับผมวันนี้ก็จะเริ่มงานติดตั้งแผงหม้อน้ำก็ CTR นะผมใครที่มี CTR อยู่ที่บ้านแต่ว่ายังไม่อยากจูนอยากเพิ่มความแรงแบบเริ่มต้นก่อนก็เริ่มต้นด้วย Intercooler ก็ได้นะครับผมเพราะว่า Intercooler เนี่ยเราเคยทดสอบกันแล้วเนาะว่าแค่ใส่เนี่ยก็เพิ่มมาแล้ว16 แรงม้านะครับผมแรงบิดเพิ่มอีก 40 นิวตันเมตรโคตรคุ้มนะครับนี่ดูความแตกต่างอินเตอร์เดิม กับอินเตอร์ของ WagnerTuning นะครับผมนี่ดูดิต่างกันประมาณ 2 เท่า 2 เท่าครึ่งอ่ะ2 เท่าครึ่งเกือบ3 เท่านะครับผมนี่ก็มีพื้นที่หน้าสัมผัสเยอะขึ้นนะผมระบายอากาศ ที่อากาศที่เทอร์โบอัดเข้ามาเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมอากาศเข้าเครื่องเย็นขึ้นเครื่องก็ไม่เครียดเครื่องก็สามารถปั่นแรงม้าได้เยอะขึ้นนะครับผมรวมถึงมี headroom ให้ tuner ได้เล่นด้วยเล่น timing ignition timing ได้ด้วยนะครับผมรถก็จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวติดตั้งนี่ละ แผงหม้อน้ำ CSF นะครับผม Radiator CSF นะครับผมนี่มาพร้อมกับคู่หูคู่ใหม่นะครับผมก็คือเจ้า Reverse Flow นะครับผมนี่ระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมมากแน่ๆนะครับผมระบายความร้อนได้ดีจากตัวแผงหม้อน้ำที่ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังระบายความร้อนด้วยก็การ logic ทางเดินน้ำที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนี่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อยาวๆกับเจ้า CTR 4 Boost Blue คันนี้นะครับผมว่า จะเป็นยังไงจะหล่อขนาดไหนแรงเท่าไหร่ นะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็งบไหลของแต่งเพิ่มเติมกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมวินาทีสุดท้ายก็ยังจะมีของแต่งมาเพิ่มนะครับผมไป ของมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเจ้านี่ PRL ชาร์จไปนะผมของเจ้าเครื่อง K20 ตัวนี้นะผมก็ นี่ดูนี่สวยงามนะครับผมก็ข้อดีก็คือ ทนขึ้นนะครับผมโฟกัสดีขึ้นนะผมเหมาะสำหรับรถจูนยิ่งจูนยิ่งอัด boost แนะนำให้ใส่เพราะว่าโอกาสที่ท่อแตกท่อเดิมแตกเนี่ยมีสูงมากนะครับผมนี่ก็ลูกค้าก็เลยจัดเพิ่มนะผม PRL ชาร์จไปนะครับผม
พี่ตี
ครับ
เป็นไงบ้างคันนี้ ใส่อะไรไปแล้วบ้าง
ตอนนี้ใส่ไปมีทอยดีถังทอยดี
เรียบร้อย เนี่ย
น้ำ
ถังพักน้ำใส่แล้ว อะไรอีก
แล้วก็ ออฟไอ
เทอร์โบ บอวาว HK หูสวยงาม
ใช่ครับ กำลังจะใส่ครับ
กำลังใส่
แล้วก็มีผ้า
ผ้าแบงเทอร์โบ blanket ใส่แล้ว downpipe RV6 ใช่ป่ะ ceramic coating พร้อม
ใช่ครับ
catless ไม่ได้ catless ดิ อันนี้ sport cat นี่หว่า
sport cat พี่
sport cat ใช่ป่ะ
ข้างล่างใช่ครับ
ท่อไอเสียใส่ยาง APEXi
ทั้งระบบแล้วครับ
เดี๋ยวอันนี้คงไม่ถ่ายไว้ห้องไง พูดเล่นไม่ต้องอ่ะ
แล้วก็มีหม้อน้ำ
แล้วก็ หม้อน้ำ CSF ใส่แล้ว ท่ออินเตอร์ PRL ใส่หมดแล้ว
ทีนี้เหลือใส่อินเตอร์ข้างหน้าครับ
เดี๋ยวใส่อินเตอร์
แต่ว่าเอาแผงแอร์ไปแก้ก่อน
แผลไปแก้ก่อน
แอร์เขารั่วใช่ครับ
เป็นไงบ้าง สำหรับรถน้องคุณ
โอ้ยก็
มันเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง ดีมาก
สาแก่ใจไอ้ตั้มยิ่งนักเอาทุกอย่างลุ
เดี๋ยวก็ต้องเก็บรายละเอียดน่าจะเยอะอะ
ม เยอะ
คือของแต่งมันไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าเราใส่เพราะขันน็อตแล้วมันจะจบอะเนาะมันก็ต้องมีเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่น
ไม่ได้หรอก 10 วันน่ะ
ใช่
10 วันรวมจูนรวม fitting ต่างๆแล้วต้องมีอ่ะ หนักใจไหมคุณตีขอคุณตีหน่อยขอบคุณมาก
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
เคยทำแล้ว
คอยดียังไม่เคยทำพี่อันนี้คันแรก
คันนี้คันแรก happy
ใช่ครับ happy โบบาวก็คันแรก ก็ happy ดีครับพี่
โอเค ดีขอบคุณมากทำต่อไปเรามาดูคนทำช่วงล่างบ้างพี่ตาย อันนี้คนทำช่วงล่างใส่อะไรอยู่
กำลังใส่โช้ค KW ครับพี่
เจ มีสามยากป่ะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ข้างหลังใส่เสร็จแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็งงข้างหน้าต่อ
ดูดิ นี่ใส่ KW ไปแล้วนะครับผมนี่เขากำลังทำข้างหน้ากันอยู่นะครับผมนี่ใส่ KW แล้วนี่นะเราเห็นท่อแล้วเห็นท่อแล้วไอ้แท็กซี่ ใช่ป่ะเฮ้ยทำไมแตงโมไม่ทำคันนี้เลยอ่ะแตงโมไม่ได้รับเกียรติทำคันนี้หรอ ฮะ
ผมจบไป GR Corolla
ไอ้ มีขิงด้วยอ๋อคุณเขาเพิ่งจบ GR Corolla ไปนะครับช่วงนี้โมชั่นก็ทำรถญี่ปุ่นเยอะมากนะครับแต่ก็พวกแบบ GR Yaris GR Corolla นะครับผมแล้วก็พวก FL5 Type R เฮ้ยท่อสวยว่ะเพิ่งเห็นว่าเป็นปลายม่วงๆออกมาสวยเลยอ่ะ
สองชั้นด้วยนะครับ
มันเข้ากับตัวนี้ดีเนาะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงใส่ Spoon
ทำไมครับ
ไว้ช้อนกันข้างหน้าครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
จบงานไปผมกับ Honda Civic Type-R FL5 นะผมคันที่ของแต่งจัดเต็มที่สุดของ Motion Garage นะผมคันนี้นะผมกดแรงม้าไปได้ 443 แรงม้าที่เครื่องยนต์นะผมกับแรงบิดอีก 676 นิวตัน จากเดิมโรงงานมีแค่ 320 แรงม้านะผมคันนี้กดไปถึง 443 แรงม้า stage 2จัดเต็มมาที่ Motion Garage ได้เลยนะผมใครอยากได้ 400 ม้า stage 2มีให้เห็นแน่นอนนะผมคันนี้ของแต่งจัดเต็มนะผมตั้งแต่ทางเข้าเลยนะตั้งแต่ชิ้นแรกเลยก็คือทางเข้าอากาศนะครับผมนี่ชุดกรองอากาศก็เป็นของ Infinity Design นะผมมาพร้อมกับ Turbo Tube นะผมวันนี้ Turbo Inlet ตัวนี้นะผมสวยงามมากๆนะผมเข้ากับฝาครอบเครื่องที่เป็นลายคาร์บอนด้านได้อย่างดีนะครับผมก็มีของแต่งยิบย่อยนะครับผมฝาน้ำมันเครื่อง Spoon ฝาถังพักน้ำ Spoon รวมไปถึงนี่ครับผมผ้าคลุมกระปุกน้ำมันเบรก Spoon นะครับผมนี่ถังพักน้ำมิชิโมโต้ blow-off ของ HKS นะครับผมโอ้โหตอนรอบสูงยกคันเร่งเสียงฟิวหวานมากๆนะครับผมหม้อน้ำของ CSF นะครับผมรวมไปถึงท่อน้ำไหลกลับของ RQT นะครับผมนี่ดาวไป Sport Cat RV6 คันนี้จบไปนะครับผมความสวยงามความหล่อนี่มันอยู่ที่ตรงนี้นะผมชุดล้อ BBS RID นะผมรัดด้วยยางครับ Pilot Sport Cup 2นะผมของ Michelin แล้วก็จบท้ายด้วยชุดเบรก Brembo Pista นะผมขนาด 380 มิลลิเมตรนะครับผมจบจริงๆ คันนี้นะผมรวมไปถึงภายในนะครับ ก็ทำด้วยนะผมพวงมาลัย steering column ของ JQ Work นะผมแล้วก็พวงมาลัยของ Mugen นะผมที่เป็น Alcantara ชุด part Honda Access ริมประตู สวยงาม ชิ้นตรงคอนโซลกลางก็ wrap ให้เรียบร้อยแล้วนะผม wrap กันรอยให้เรียบร้อยสวยงามเลย หัวเกียร์ Mugen พร้อมกับนี่ฐานเกียร์นะผม short shift ของ Acuity ด้วยนะครับผมคันนี้ของแต่งจัดเต็มนะผมตั้งแต่ทางเข้าเลยนะฮะตั้งแต่ชิ้นแรกเลยก็คือทางเข้าอากาศนะครับผมนี่ชุดกรองอากาศก็เป็นของ Nürburgring นะครับผม สวยงามกว่าจะไปหาซื้อมาได้เลือดตาแทบกระเด็นนะครับผมเรียบร้อย เสียงเพราะๆแบบนี้มีชุดท่อด้วยนะผม APEXi N1 Evo Extreme นะครับผม เรียบร้อยกับเจ้า Honda Civic Type-R คันนี้นะผมของแต่งจัดเต็มจริง ใครสนใจอยากจะได้ของแต่ง Honda Civic Type-R แบบนี้ชิ้นไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาเลยที่ Motion Garage ครับเรามีทุกชิ้นพร้อมเสิร์ฟให้คุณครับผมแบรนด์ท่อเรามีให้เลือกเป็น 10นะครับผมจากญี่ปุ่นจากยุโรปจากอังกฤษนะครับไป